ここ。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Konsabai จะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด จังหวัดระยองค่ะ ไปกันเลยค่ะ
猿がいます。ちっちゃい猿もいる。なんか食べてますね。見て見て見て、めっちゃ近い。そっち気をつけてね。堂々とバイクの。
ตอนนี้กำลังนั่งรถของทางอุทยานเข้าไปด้านในอุทยานค่ะ
そう。
落ちそうだった。来ました。今日人少なくて。
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
海に来ました。
สนุกไหม
สนุกครับ
<laughs> วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ เดินแรงครับ
ที่นี่ที่ไหนเนาะ
ที่นี่ที่ไหนระยองครับ
ระยอง เขาแหลมหญ้า
อืม
行ってみて
เขาแรงย่าง
ไม่ใช่เขาแหลมย่าง เขาแหลมหญ้า
เขาแหลมหญ้าครับ
犬来た。
なんか質問ある。怖がってるよ。
全然怖かってない。座ってるし。ชื่ออะไร ชื่อจิ้งจอกหรือเปล่า เหมือนจิ้งจอกเลย บ๊ายบาย
ก็นั่งเล่นกันนานพอสมควรแล้วนะคะ ไปเดินเล่นกันเถอะค่ะ เกาะที่มองเห็นข้างหน้าตรงนี้นะคะ คือเกาะเสม็ดค่ะ ในช่วงนี้น้ำทะเลก็สีสวยพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงกระท่อมสีขาวๆตรงนั้นกัน
はい、もうさ。
行きましょう。
はいはい。うわー。
今日泊まるホテルです。ここ。
うわ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกัน ห้องน้ำของที่นี่ก็สะอาดใช้ได้เลยนะคะ
ー。何これ食べれるの？すげえ。
ここもある。
<laughs> มีแล้ว
ここは。
あー、ブランコもあります。ブランコ。
ブランコ
ブランコ。
ブランコ。
พอเดินตามทางเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอชิงช้าแบบนี้ มีหลายตัวเลยค่ะ ให้ทุกคนได้นั่งเล่นชมวิวทะเล ถ่ายรูปเพลินๆกันค่ะ
これサムネ使えるじゃん。笑って笑って。いいんじゃないですか。ちょっと休憩します。
หลังจากที่พักดื่มน้ำให้หายเหนื่อยกันแล้วก็เดินต่อไปอีกค่ะ แล้วเราก็จะไปเจอสุดทางที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับหน้าผาหินแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ Konsabai พาเที่ยวในวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
撮ってるぞ。
พอแล้ว
<laughs> なあ、気をつけてね。気をつけて帰ります。これから行くホテルです。